ครับ เรายังเดินต่อนะครับ อันนี้มาเจอต้นไม้ ต้นใหญ่มากนะ ผมไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับอะไรดี เดี๋ยว มาตรงไหนถึงมันถึงจะเห็น แบบชัดๆขยับมาตรงนี้ ให้ดูด้านบนนะครับ อันนี้ต้นไม้ใหญ่มากนะ ผมว่าถ้าจะโอบข้างล่างต้องระดับสิบคนนะครับ สิบคนจับมือกันนะครับถึงจะรอบ แบบเนี้ยด้านบน เพราะว่าด้านล่างมันเป็นเขาเรียกอะไร <coughs> มันจะออกมาเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ผมว่าต้องยืนรอบสักประมาณ น่าจะเป็นสิบคน ครับ ถึงจะโอบรอบ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไร อันนี้มาใกล้ๆ ต้นใหญ่นะครับ